โชคดีมีสุข โชคดีมีชัย โชคเก้าชั้น สวยสวย งามเพลิดพริ้ง สีสันหลากหลายพริ้วไปตามสายลม นี่คือลวดลายศิลปะ บน ใบไม้ เจ้า โชคเก้าชั้น โชคดีมีชัย ไปพร้อมๆกัน โชคดีมีชัย โชคเก้าชั้น ลูกผสมทับทิมสยาม ลูกผสม ทับทิมสยาม โชคดีมีชัย สวยสวย สวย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  ท่านผู้ชม